อาจารย์หนู งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่นบน เจ็ด แปด เลขชุดสามตัว ห้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสาม สี่เจ็ดหก สองเจ็ดแปด สองแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสาม สี่แปดเจ็ด สองตัวบน เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก ล่างให้เด่นห้ากับศูนย์ชุดสองตัวล่าง ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขเด่นล่าง เก้า เข้าหลักสิบล่าง ฝันเป็นจริง งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขเด่น หก สาม เลขชุดสองตัว หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด สามสอง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ สิบหก กันยายน ให้เลขมงคลปักหลักบน สอง สาม หก เก้า เลขปักหลักร้อย ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เลขปักหลักสิบ สอง สี่ ห้า เก้า เลขปักหลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด เลขชุดสองตัวบน สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สองแปด เลขมงคลปักหลักล่าง หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด เลขปักหลักสิบ สอง สี่ เจ็ด แปด เลขปักหลักหน่วย หนึ่ง สี่ ห้า แปด เลขชุดสองตัวล่าง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ ในงวดวันที่หนึ่งกันยายน เลขปักหลัก ปักหลักร้อยกับหลักหน่วยก็สลับที่กันนะครับ สี่ไปอยู่หลักหน่วย แปด ซึ่งเป็นหลักหน่วยก็ไปอยู่หลักร้อย ส่วนหลักสิบก็เข้าตรงๆนะครับ เจ็ด เลขมงคลปักหลักล่างหนึ่งเข้าหลักหน่วยล่าง